อาหารจานนี้เสร็จแล้วพี่น้องค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้าว้าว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  ป้าเสิร์ฟฝรั่งกัน อืมหมูสามชิ้นใหญ่ๆ นะ มีแบบ เขาเรียกว่าอะยังไงอะอุ้ย ไฟไม่เปิดป้าป้าเปิดไฟ มีแบบ เสิร์ฟเพิ่มได้ นะ มี extra ด้วยอ่ะ เอาไปเองเลย อ่ะไม่ต้องส่งมีการเดินหนีด้วยเฮ้ย โอ้ย happy สุดๆ อาหารคริสต์มาส ให้มันเนคริส
Ja.
ปัดโธ นั่นแล้วกันเอิร์ธ
Mm, geen saus.
เอาบริกซอสแบบฮับอะ
Ik zal zien.
มามาลูดไอ้ไอ้ให้แล้วนะ ความสุขของคุณชาย นะ อ่ะมีซอสเพิ่ม อ่ะ ตามใจเธอ <laughs> เอ้ย ฝรั่งน้อยยังมาไม่ถึงบ้านเลย Hoe laat อะ
Maar ik dacht normaal pas tegen zes uur of zo. Dat is,
Zes uur is schoon.
of ja, voor zes uur vertrekken daar.
En ik heb bus niet.
Ja.
Kan messenger vragen, misschien kan halen.
Kan zien stakken.
เอ้ยลูกชายยังไม่มาไปเที่ยวถึงโรงเรียนค่ำมืดขนาดไหน รอบเย็นรถมีไหม อากาศหนาวหนาวยืนแข็งไหมลูกฉันนะคะ อืม มาดูฝรั่งกินข้าว ถึงเวลาลูกไม่กลับนั่งรอก็มองทางพี่น้องค่ะ อืม แอน แซ่บบ่
Mm.
อืม smaakt kruiden genoeg ใส่เครื่อง อืม Wat smaak en kruiden alles perfect.
Nou, bijna.
<laughs> Bijna zeg nooit goed genoeg ไม่เคยดีพอ ชมหน่อยก็ไม่ได้
Nou, dat was een restaurant uit, hè.
อืม เอ้ย ไปเลยปะ มีตังค์อะปะ อ่า บรรยากาศนะ หน้าทีวี เมียก็อิ่มตั้งแต่กลางวันแล้วบสะอ่อนนะคะ อ่า แล้วก็จะประมาณนี้จ้า ลูกมาตัวนี้เขาก็กินเนาะหมูอบกับมัน ผักวันนี้ใช้ผักกระป๋อง เม็ดถั่วลันเตากับแครอท ผัดเนยเกลือพริกไทยแค่นั้นนะคะ รสชาติก็อยู่ที่หมูเนื้อเนาะ อบหมู
อร่อย
อร่อยครับ แฮปนกอะอืม ไม่อิ่มเบิ้ลได้นะคะ ไม่ต้องห่วงทำอาหารให้ผัวไม่เคยทำจานเดียว <laughs> ถ้าฝรั่งนี้นับคนละชิ้นจบอิ่มไม่อิ่มนะ คนไทยนี่มีเผื่อ อ่า ฝรั่งบ้านนี้กินนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องกินอาลิสมาก็เล็กป้าป้า ปล่อยเนาะได้ดูทีวีไปด้วยโอ้โห so sweet happy time alone <laughs> นี่จุดกินข้าวคนเดียวนะคะ เอาที่เธอสบายใจเนาะ